ครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
พิธีกรและก็ทนายนะครับคือผมปรึกษาเรื่องหนึ่งพอดีผมมีที่ดินน่ะติดกับที่ข้างเคียงนะมีหลักหินเรียบร้อยแต่มีวันหนึ่ง หมู่บ้านเขามาเกรดหัวหลักหินมันหายไปอะฮะอย่างเคสอย่างนี้ผมต้องดำเนินการยังไงอะฮะ
อืมอ่ะ
ครับ
เชิญฮะ
ครับคืออย่างเงี้ยกรณีหลักหินเนี่ยอาจจะมีการสูญหายได้อะไรได้นะครับเพราะว่าการฝังอะไรต่างๆก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายถ้ากรณีหลักหินหายก็ไปติดต่อสำนักงานที่ดินฮะหรือว่าถ้าคุณคิดว่าที่ดินมันจะถูกต้องไม่ถูกต้องก็ไปขอที่ไปยื่นคำร้องขอที่สำนักงานที่ดินขอเขาเรียกรังวัดสอบเขต
อืม
นะครับรังวัดสอบเขตแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่ดินเขาทราบนะฮะให้เขามาดำเนินการปักหลักหินใหม่หรือว่ามาซ่อมแซมในส่วนที่มันเสียหายไปนะครับก็ไปยื่นรังวัดสอบเขตธรรมดานะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะมาดำเนินการให้
อืมไปแจ้งเขา
ครับ
อันนั้นก็คือ
เนาะ
ครับ
ผมก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะเป็นของผมใช่ไหม
การรังวัดสอบเขตก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของที่ดินอยู่แล้วนะฮะเป็นหน้าที่ของเจ้าของที่ดินแต่ถ้ากรณีอย่างกรณีหลักหินหายอันเนื่องมาจากบุคคลอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็แจ้งสำนักงานที่ดิน
ใช่ใช่ครับ
นะครับแจ้งสำนักงานที่ดินว่ามันสูญหายได้อย่างไรเราเห็นไหมนะครับเราเห็นหรือไม่อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งสามารถที่ไปแจ้ง
เห็นตอนผมเกรด ไปอะฮะ
ครับเราไปแจ้งที่สำนักงานที่ดินได้เลยให้เขามาดำเนินการ สอบเขตให้แล้วก็ ปักตามแนวเดิมนะครับ ครับ
ครับ
ครับไปติดต่อสำนักงานที่ดินได้เลยครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะ